ก็สวัสดียามเที่ยงเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านต้นเย็นตาโฟกุ้งทอดนะครับ อยู่ที่ถนนลาดพร้าว 71 นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นรายการอาหารนะฮะก๋วยเตี๋ยวก็มีทุกเส้นเลยฮะทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่วุ้นเส้นกิมจิเกาเหลานะครับ มีทั้งเย็นตาโฟ มีทั้งต้มยำนะครับ ส่วนราคานะครับ ถ้าธรรมดาก็ 60 บาท พิเศษก็ 70 บาทนะครับ เกาเหลาก็ 70 บาทนะครับ กุ้งทอดก็จานละ 60 นะครับ กุ้งทอดบวกเปลือกก็จานละ 70 บาทนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะฮะสำหรับร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่8โมงครึ่งถึง4โมงครึ่งของทุกวันนะครับ ครับผมก็สั่งบะหมี่แห้งธรรมดานะครับ ชามนี้ก็ราคา 60 บาทนะครับ ก็ได้กุ้งทอดมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งนะครับ ก็ให้เยอะพอสมควรนะครับ ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ เพราะว่าปริมาณเครื่องกับปริมาณเส้นเขาก็ให้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะฮะรสชาติก็อร่อยดีนะครับ กุ้งนี่เขาก็ให้ตัวใหญ่เลยนะฮะคล้ายๆกับกุ้งเทมปุระเลยนะฮะถ้าใครเคยกินอาหารที่ญี่ปุ่นก็จะรู้ดีนะครับ แล้วก็เครื่องอย่างอื่นนะฮะรวมถึงเส้นบะหมี่เขาก็ให้เยอะเลยนะครับ ก็อิ่มนะครับ ก็คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ